ทุกคนคะวันนี้วันเกิดเพื่อนเรานะคะทุกคน อุ้ย
เทียนน้องไปไหนวันเกิดเพื่อนเราอยู่นั่นแหละ เอาเทียนน้องไปซ่อนไว้ไหน
นี่ วันเกิดคนนี้วันเกิดคนนี้ค่ะ คือพี่จะมันเต้นอยู่นะคะ คนนี้คนนี้อะเสื้อแดงๆนะคะ นี่อันนี้คือเค้กของเขานะคะ โอ๊ยทายขอดูมั่ง
คือรู้ตกไปแล้ว
นี่นะคะเค้กของเพื่อนของเรานะคะ
เบนเบน วันเกิดพวกเฟซเนี่ยมันเบน เค้ก
ดีใจไหมโซเฟ
โป๊ก เค้กโป๊ก
โซเฟดีใจมาก โอ้ นี่เหรอ
นี่เหรอ
เค้กโซเฟนะ ดีใจมาก
ไม่ เอาผ้าห่มมาไม่เอาผ้าห่มมาแล้วมานั่งตรงนี้มา
คุณ น่ากินมาก
มานั่งตรงนี้มา
เราอยากกินตรงนี้มากเลย
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเดี๋ยวเป่า
ทุกคนเราอยากกินตรงนี้มาก
เป่าให้น้องก่อน
ทุกคนเราอยากกินตรงนี้มากตรงนี้
เราคิดป่ะ
โอเคให้น้องก่อน
เราก็จะเตรียมเรือเผาแก๊สแล้วนะคะ
โอเคเอาพวกนั่งก่อนนั่งก่อน
เอาจุดตรงนี้นี่
นี่สิเออวันนี้สิปักให้เดี๋ยวสิปักให้
ไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน
ข้างนอกมันเละๆนี่แหละ
เออ
นี่มีปักเทียนแล้ว
อันนี้ไปเออ เดี๋ยวนะ
เอาพวกเฟมานั่งเร็ว
นั่งใกล้ๆกัน นั่งใกล้ๆกันเนี่ย
พี่โฟกเร็วๆมานั่งเออขับมาเอาเถอะมา
หยุดหยุด
อย่าแย่งกันอย่าแย่ง
โมเดล
อย่าแย่งอย่าแย่งอ่ะกินแล้วคีบดูดิไม่กินมา
ครับ
คีบมา
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เออ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวแป๊บนึง
หมุนทำไมกล้องหาเออ
โอเควะ
โอ้ยตากับบ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เอา
จะได้ปิดไฟจะได้ปิดไฟ
ค่ะแม่
นั่งดีๆครับนั่งดีๆพี่โฟกมาเอาพี่โฟกจะไปไหนนั่งนั่ง
มานั่งมานั่ง
อุ้ย
มานั่งเร็ว
อุ้ยปิดแอร์ได้ไหม
พี่โฟกมานั่งอ้าว
ปิดไฟหลังบ้าน
ไปเรามาเฉย
อุ้ยเขาจะเปิด
มาเดี๋ยวผมปิดให้ถ่ายรูปหลานนี่เดี๋ยวสิปิดให้
อุ้ย
เอาทางหลังไปทางหลังทางหลังไม่น้อย
อุ้ย สวยมากสวยมากเลย เฮ้ยดีใจอุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟดับแล้ว
เอา ไหนไหนไหน
ไม่เห็นเดฟ
โอ้โห เอาเปิดไฟให้หน่อยแป๊บนึง เอา ไหนพิจารณามาเอาลงเอาลงเอาลง
เราไปนั่งกับยายไป
โอเค
เอานั่งตรงนั้นก่อนเดี๋ยวยายถ่ายรูปให้เอ้ยไม่เห็น
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ที่อยู่นี่
เออ
แป๊บนึง
โอ้โหอะไรอะไรอะไรนะ
ดูดิดูดิ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่ไง
ถ่ายรูป
เอากระดาษนั่งลงลูกเอา
เดี๋ยวถ่ายรูป
โฟกนั่งนี่แหละโฟกนั่งนี่แหละ
เอาแม่ถ่ายเลยแม่
เอาเดี๋ยวให้หน้าเปิดก่อน
ถ่ายรูป ถ่ายรูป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 ก่อน
อ้าว
นี่แม่หนึ่งสองสาม
ทำหน้ายังไงเนี่ย ฮะ
เอาร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อนมาดูต้องร้องเพลง
อย่าเพิ่งร้อง
อยู่นั่นแหละเดี๋ยวจะร้องเพลงแล้ว
นั่ง
เร็วเร็วเร็ว
ร้องเพลงต้องตบมือด้วย
ยังไม่ร้อง
ดีไหมดีไหม
เอาเป็นไปก่อน Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
to you เอาเป่าเป่า
เดี๋ยว
เป่า
อีกอีกเดี๋ยวเอาร้องอีกนะ
รอบนึง
Happy birthday to you Happy birthday to you
เอาลองพกลองด้วย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอาเป่าเอาเป่า
อยากเป่ามาก
ให้น้องเป่าบ้างไหนไหนเอาไปเช็คมาให้น้องเป่าด้วยเออ
มาเป่าเออเดี๋ยวกันแป๊บนึง
หนูอยากเป่ามาก
เอา
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเป่า
มาทีละคน
คนละทีคนละทีคนละที
เอาร้องร้องเอาเดี๋ยวก่อนโฟกโฟกเดี๋ยวก่อนคุยก่อน
อ่า
เอาหนูยังไม่ได้เป่าหนูยังไม่ได้เป่า
โอ้
ให้น้องเป่าให้น้องเป่าให้น้องเป่า
เอาน้องเป่าก่อนน้องเป่าก่อน
น้องเป่าหน่อย
หนูก็ไม่เป่า
เดี๋ยวหนูก็ค่อยเป่าไงเดี๋ยว
เอาเป่า
เป่าแรง
เอาเป่าใหม่เป่าใหม่
ๆอ่าเอาน้องเป่าเอาน้องเป่าอ่ะ
เป่าให้โดนโอ้
ยไม่เห็นเลย
เอาโฟกเอา
เอาเป่าอีกทีไม่ทันไม่ทันเอาพอแล้วพอแล้ว
เอาน้องโฟกเป่ามั่งโซดาโฟกเป่ามั่ง
เออ
ไปกินแค่ได้แม่
เปิดไฟไป
ฉันเป็น
เอามา
แม่รับใช้เลยนะเนี่ย
เชฟวี่
เอามาขึ้นมานั่ง ขึ้นมานั่ง
โฟกเอาหยังโฟกเอาหยัง
หนูจะเอาตรงนี้
เอาหยัง
แม่อย่าบังน้องเท่าไหร่เดี๋ยวน้องดึง
ช็อกโกแลต
เดี๋ยวน้องดึงเดี๋ยวน้องดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูจะใส่ดิ
เอาเธอช็อกโกแลตแดงโฟกค่ะ
เวลาเขาดึงมาอย่าไปดึงกลับนะแย่ง
โอ้ลืมถ่ายวิดีโอแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวลุกขึ้นเหยียบอีกนะ